นี่ปุ๊บแล้วมันสิมามีกล่อง
เอาพ่อกับเพื่อนอย่างผมมันก็ยัง
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะลงสนาม สู่การรอบชิงชนะเลิศ ในรายการวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระเทพ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะเข้าสู่รายการแข่งขัน ตอนนี้นักกีฬาของเราก็ พร้อมเต็มที่พร้อมเต็มที่ แม้จะตัวเล็กแต่เล็กพริกขี้หนู อันนี้สู้ๆสู้ๆ ครับครับก็พยายามเต็มที่ครับพยายามเต็มที่ พยายามเต็มที่ ครับตอนนี้ยัง ในสนามครับในสนามกำลังแข่งชิงที่3ระหว่าง ชุมชนกุดค้ากับ วังคังฮุงครับวังคังฮุงกำลังลงสนามอยู่ ครับ ครับพร้อมเต็มที่ครับพร้อมเต็มที่วันนี้